<coughs> อ๋อเออขอโทษที สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมฮะวันนี้อยู่กับ Tifkung channel เช่นเคยนะครับอ่าเรานี้ฮะเรากลับมาอีกแล้วครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมฮะบอกหายไปนานมากนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าเนื่องด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อ่าในหลายๆสัปดาห์แม่งลมเข้าดีกว่า เนื่องด้วยจากว่าก่อนหน้านี้ผมเวลาว่างไม่ค่อยมีนะครับยอมรับเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ cast Minecraft เลยนะครับแต่วันนี้กลับมาแล้วถึงแม้กูจะไม่ว่างเหมือนกันก็เถอะอ่ะเอาเป็นว่าจะเล่นเท่าที่ได้แล้วกันนะครับผมฮะก็นะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เสียงเปลี่ยนไปเออหรือว่าเสียงผมหล่อขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมเอ่อผมซื้อไมค์ใหม่มาจะหล่ออย่างเงี้ยแหละกูว่ากูหล่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ครับวันนี้นะฮะเป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆเราจะไม่ ไม่แบบเหมือนคลิปก่อนๆละเราสร้างรั้วโง่ๆของเราไว้ใช่ไหมอ่าผมจะไปเอาสัตว์มาใส่ในนี้ละกันนะครับผมฮะจะได้มีแหล่งอาหารนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปกันในคลิปที่แล้วเขาบอกว่าแตงโมเนี่ยควรปลูกแบบเว้นใช่ไหมโอเคโอเคอ๋อเราต้องเว้นหนึ่งช่องให้มันโตโอเคได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าช่องนี้ปั๊บ ปั๊บ อ๋อลงไปแล้วกู เนี่ยปะ เอ้าเม็ดแตงโมกูไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีแร่ด้วยเหรอเดี๋ยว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  เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาขุดแร่ <laughs> ในในทะเลกันเสียดายอ่ะตรงนี้มันโตแล้วอ่ะแต่แต่ต้องรอลาก่อย <laughs> เดี๋ยวเราลองไปขุดนะฮะมันแร่อะไรครับเนี่ย ดูซิ ขุดไม่ได้ไม่มีเหล็กยอดเยี่ยมกระเทียมดองกูจะขึ้นยังไงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรารอให้ข้าวมันโตนะครับผมเอ๊ะหรือกูจะเอาไก่ก่อนดี อ่าขอขอขอดูก่อนมีมีเมล็ดข้าวไหมวะ แม่งมีมีแต่เม็ดแตงโมแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเว้ยไม่มีเม็ดข้าวตายแล้วอ่าใกล้มืดแล้วอะไรวะคือกูเปิดคลิปมานี่มึงต้องใกล้มืดตลอดเลยใช่ไหมเพื่อนนะครับเราได้เม็ดข้าวมาแล้วฮะเดี๋ยว เราเก็บไว้ก่อน โอเคเอ้ยตรงนี้มีถ้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่แถวบ้านกูกูกลับลืมแล้วว่ามันมีอะไรบ้างฮัลโหลแหม นะคนดูเนี่ยด่ากูยับแล้วไม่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 เชื่อลองไปดูเลยมันไม่จำบ้างวะโอเคฮะเราได้มาสิบสองเม็ด ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนก่อนแล้วกันนะครับจะได้เช้าเร็วๆนะฮะเราจะไปหาไก่มาใส่ในคอกของเราแล้วกันนะครับไป โอเคนอนแม่ง เออตอนนี้ก็เช้าแล้วเช้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวดิ ข้างนอกไม่มีอะไรเลย หวังว่าวันนี้จะเป็นเช้าที่สดใสขอให้เป็นอย่างนั้นเพราะถ้ากูเจอลงไปกูลงไปแล้วกูเจอ skeleton เหมือนเดิมกูไม่เอาแล้วนะเฮ้ยไม่เจอเออไม่เจอเว้ยปลา มาดำผุดดำว่ายแล้วกูจับย่างแมงโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองเดินหาไก่แถวๆนี้นะครับผมมันต้องมีเช่ไก่มันอยู่ไหนแต่ว่า อี พี ที่แล้วหรือ อี พี ก่อนๆไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วอยู่แถวๆนี้
อืมไปขุดดีไหม
ที่ขุดเราก็จะจะขิดแล้ว โอ้ อีกแล้วเหรอ เจอถ้ำแบบนี้อีกแล้วครับ ทุกคน โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะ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 มันกินเม็ดนี้ปะถ้าไม่กินนี่ฮาเลยนะ ไม่กินโอเค เราจะยังไม่จวบน้องเขานะฮะ เพราะน้องคือแหล่งอาหาร เราจะต้องทำฟาร์ม ถ้าเกิดว่าเราต้องทำนี่ด้วยนี่หว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึงกูนึกกูนึกคำไม่ออก <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมมันดูง่วงยังเลย อ๋อนึกออกแล้ว คือ เดี๋ยวเราต้องทำรั้วเพิ่มอีกนะฮะ เพราะว่ามันรั้วอันเดียวไม่น่าพอเอ้ยขวาน ขวาน โอเค ขวานไม่มี กลับไปเอาอีกแล้วกู ขวานไหม เอาขวานดีไหม มือ มือ Minecraft นี่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว จริง ขุดได้แม่งทุกอย่างแหละ อ่า เรากลับไปเอาขวานก่อนแล้วกันนะครับผมฮะ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค ขวาน แล้วก็เดี๋ยวเราทำ ทำที่ขุดนะ pickaxe โอ้ตอนนี้ข้าวโตแล้วใช่ไหม ใช่ปะไอ้ต้นนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอให้มันโตมากกว่านี้ อีกนิดหนึ่งนะครับ เป้าหมายเราก็คือไป ไปหาไอ้นี่กัน ไปหาเหล็ก เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ไปฮะ อะไรเนี่ย กูงงอะไรของกู เป้าหมายเราคืออะไร คือทำคอกสัตว์ใช่ไหม ต่อจาก part ที่แล้ว เออ ชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจริงๆ คนเรา จะขุดอยู่ไม่กี่ ไม่กี่อันก็เท่ายังไงอยู่ ทำงี้แม่งเลย เดี๋ยวเราลองไปสำรวจถ้ำในนี้แล้วกันนะฮะ เผื่อมันจะมีแร่ให้เรา นะครับผม อันตรายอยู่แหละ แต่กูจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำทางหนีที่ไล่กัน อยากลง อยากลงไปสำรวจ อืม มืดมาก โอ้ มันมืดจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ได้ก็ทีแม่ง โอ้ โอ้ว้าว กูถือดาบรอเลย โอ้ ตรงนี้มีแร่อ๋อ นี่ไง นี่ไงเหล็กของเราโอ้ โอ้โห ถ่าน ไอ้แร่นี่อีกแหละ กูเจอแร่นี้บ่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราเจอถ่านเยอะมากเลยนะครับผม แต่แน่นอนว่าเราเจอเหล็กด้วย เอ๊ะ อืม โอเค ปิดอย่างนี้ก่อนเลย ตอนนี้เราได้เหล็กสามอันแล้วนะครับ เราสามารถทำที่ขุดเหล็กได้แล้วแหละ นะครับผม โอ้ นี่ นี่ แต่เราก็ยังต้องการเหล็กอีกเยอะมากเลยอะ โอเคนะเดี๋ยวเราขึ้นกันก่อน อุ้ยตกใจ <laughs> กูตกใจแสงไฟกูเองโอเคเราออกก่อนนะฮะ เอาเริ่มมืดเฉยเลยกูยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย ออกมาสู่โลกกว้างแม่งเมื่อกี้ shader shader ทำร้ายกู โอ้โห shader แม่ง <laughs> น่ากลัว ไอ้ต้นไม้ที่เราตัดเมื่อกี้มันอยู่ไหนนะฮะ อยู่ไหนวะจำไม่ได้กูตัดต้นไม้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราตัดก่อนมืดแล้วกันนะครับจะได้กลับบ้านได้ทัน นะ อ้อ อ้อ yeah very good อ๋อทำไมมันสูงจังเลย ฮัลโหลกูถามจริงเหอะโอ้โหกิ่งก้านมึงก็นะไปฮะ ตอนนี้มันใกล้มืดแล้วเราต้องรีบกลับ โอเค นะรักป่า ตรงนี้มีน้ำ แล้วทำไมมึง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเคนะฮะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว เราจะกลับไปนอนกัน วันนี้เราเพลียมากเลยที่เราไปสำรวจถ้ำ กูเจอทั้งน้ำที่สะท้อนหน้าไม่สะท้อนไฟกู เชื่อว่าไปแถวบ้านกูก็มืดนะเนี่ยทำไมกูไม่ติดไฟเพิ่มวะเออนี่ติดแม่ง เราได้ได้ถ่านมาเพิ่มแล้วกลัวอะไรล่ะจะกลัวอะไร ติดไปเลย นี่แน่แม่ง นี่ นี่แม่งอืม อีติดแม่งหมดเลยเออ เออ หมด หมดเกลี้ยงกลับบ้านแล้ว โอเคนะตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วเราขอคราฟ ไม้มาก่อนเลยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กูก็มีไม้อยู่แล้วนี่ว่านอนก่อน <laughs> แต่ตอนนี้ผลผลิตเราน่าจะได้แล้วนะครับผมเราลองไปดูกัน อืมไม่เจอเอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ข้าวเราก็โตกันเยอะแล้วนะฮะโตเยอะบ้าอะไรมีมีอยู่อันเดียว <laughs> มีอยู่อันเดียวที่โต ใช่ไหม อ้าวยังไม่โตหรอกเหรออ้าวเอากูปลูกใหม่เลยทีนี้ ไปละ เท่ากับว่าเราต้องจับไก่ได้อย่างเดียวเหรอ เพราะมันมันเป็นดินนะ กูไม่กล้าลงเลยนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเอากูลืมเก็บเหล็กไปเก็บก่อนเว้ย <laughs> เดี๋ยวกูตายอย่านะขอเก็บเหล็กก่อน เออ อีกแล้ว โอ้ลืมเก็บเหล็กเลยอ่ะคือลืมไปเลยว่ากูได้เหล็กมาเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กแล้วก็ทำที่ขุดเหล็กกันนะฮะอืมไม่มีไก่เลยอ่ะคือเรายังเอาแกะมาไม่ได้ดิแกะมันต้องใช้เนี่ยมันต้องใช้ข้าวอ่ะแล้วกูไม่มีข้าวอ่ะ ทุกวันนี้ยังกินแตงโมประทังชีวิตอ่ะ Minecraft ทำกับกูได้แม่งลบเกมทิ้งแม่งดีไหมเนี่ย เราเดินตามหาไก่กันดีกว่านะครับผม นี่มันทุ่งหญ้าเอ้ยมีม้า แต่กูไม่มีอัน ม้าหรือลาวะน่ะม้านี่หมูไม่มีไก่ไอ้ที่กูต้องการละนะไม่เจอไอ้ตอนกูไม่ต้องการน่ะโอ้โหอยู่เป็นดงเลย โอเคนะเราตามหาไก่ของเรากันต่อ นี่ไงไก่ นี่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก เฮ้ยเจอสามเจอสามตัวเจอสามตัวกุ๊กกุ๊ก เจอแล้วเจอแล้วกุ๊กกุ๊ก อีกตัวหนึ่งกุ๊กกุ๊ก นกกุ๊กกุ๊กกุ๊กมา กุ๊กมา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 เป็นมื้อเที่ยงให้ผมซะดีๆมาเร็วมาเร็ว มามามาตาเอ้ยจีโอ้โหได้แต้มเยอะเลยกูเฮ้ยเฮ้ยหายหนึ่งเอ้ยใครเอาไปกินอย่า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  ไอ้นี่ดูนี่ดูดูดู ดูเออดูดูให้เต็มตาแล้วตามมาซะนะ นะดูให้เต็มตานี่กี่ตัวละห้าตัวหกตัวโอ้โห มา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 ทุกตัวมา ทุกตัวมาหกตัวกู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 อยู่รอดแล้วได้ได้แล้ว มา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 ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา นี่โอ้ <laughs> เดินไปแถว ตามมาตามมาตามมา เร็ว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 มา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 ดิมาดิมา มา มาดิเอ้ยมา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  มามามาเมียวเมียวเมียวไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย มานี่มานี่มานี่อ้อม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 กันหน่อยพวกมามา ไก่โอ้โหไอตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยอืมมองดิ มอง เออ อันนี้ทั้งหกตัว เดินเป็นแถวให้เป็นระเบียบ อย่าแตกแถวใครแตกแถวมึงอ่ามึงเดี๋ยวมึงเป็นไก่ทอดเนี่ยอ่าสองตัวโอเคมื้อเย็นกูวันนี้ได้แล้ว มามามา ตามมาตามมาเฮ้ยไปไหน กลับมาก่อน กลับมาก่อนน้องๆมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขุดออกนะ <laughs> มันมันเข้ากันไม่ได้ว่ะ มามามา มาตรงนี้กันสิ ดันดันเข้าไป ดันดันเข้าไป เข้าไปดิเข้าไปกันสิ แป๊บหนึ่ง ไม่ไหวละ อืมตามมาตามมา เอ้ยเอ้ย เอ้ย มันรู้ทัน มันรู้เอาโหออกกันมาหมดเลย ฮัลโหลมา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 เร็วมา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 เร็ว มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยอย่าออกอย่า โอ้โห กูขอร้องเลยนะไอ้พวกไก่ กูขอร้องเลยมึงอยู่กันดีๆดิ มานี่ มานี่ไอ้ไก่นี่ มานี่มานี่มึงมากันให้หมด อ่าดูกันเอาไว้นะพวกมึงเข้ามา เข้ามากันเข้ามากันเช่ เออกูจะออกยังไงอะ มึงจ่อออกเลยเหรอ ไหนไหนอีกตัวหนึ่ง มันเสร็จเอา เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่เออนี่พวกแกดูไว้ถ้าพวกแกอยู่กันไม่ดีพวกแกจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจนี่เห็นไหม แกเห็นนี่ไหมนี่คือเนื้อของไก่ที่มันไม่เชื่อฟังฉันพวกแกจงเชื่อฟังฉันและพวกเจ้าจะยืดอายุได้อีกไม่กี่วันเข้าใจเข้าใจฮะเดี๋ยวเราต้องทำรั้วเพิ่มแล้วกันนะฮะเพราะว่าไก่มันมันเดี๋ยวมันต้องเยอะขึ้นกูเห็นสภาพเมื่อกี้แล้วอะทุลักทุเลอะอ๋ออ๋อทำงี้โอเค โอเคมามามา อ่าวางตรงกลางแล้วก็อันนี้วางอันนี้วางวางสิ อ่ะขออันนี้ก็ได้ไม้ไม่เหมือนกันอีกโอเคยอดเยี่ยม โอเคนะครับตอนนี้เราได้รั้วมาเยอะพอสมควร มั้ง โอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรารีบไปทำก่อนนะครับเริ่มมืดแล้วอะ มันจะมีตัวอะไรมากินแบบกินสัตว์ของเราไหมอะ เอา อันนี้เราทำสวนไก่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทุบไอ้ตรงนั้นออกก่อน อืมโอเค เออจะได้อยู่กันสบายๆหน่อยอ้าว ตัวละช่างมัน <laughs> กูไปละบ๊ายบายนะทุกตัวเราได้อาหารแล้วนะฮะ เราก็นอนกันได้กูหลับสบายแล้วตอนนี้เช้าแล้วนะครับผม อืม โอเคประมาณนี้ เราจะไป ขยาย อิทธิพลไก่ <laughs> คิดคำไม่ออกพยายามเลี่ยงคำอยู่ใจเย็นดิ พวกมึงก็จ่อออกอย่างเดียวกันเลยเว้ย มานี่มานี่อืมอืมไปไป เออ เออ ทำฟาร์มเรียบร้อย เยี่ยมยอดไหม เยี่ยมไปละ อยู่กันดีๆล่ะ เพ <laughs> ราะฉันจะมาเอาแกไปตัวหนึ่งพรุ่งนี้ ตอนนี้ข้าวก็ยังไม่โตอ่ะเอ้ยแต่แตงโมโตแล้วโอเค คือผมไม่อยากทำ ฟาร์มวัวกับแกะด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมันมีประโยชน์อะถ้าเราทำอะแต่แต่แม่งแบบแม่งไม่มีอะมันไม่ไม่โตอะข้าวเรายังไม่โตนะฮะเพราะฉะนั้นเรายังทำไม่ได้ จะได้เหมือนกันอ๋อจริงด้วยเดี๋ยวเราไปเผาเหล็กกันนะฮะเราจะได้จะได้ปลด อ่าเขาเรียกว่าอะไรความสำเร็จของเราในชีวิตที่มากขึ้นเพราะว่าตั้งหลาย part แล้วนะกูก็ไม่ได้เจอสักทีไอ้เหล็กเนี่ยครึ่งนึง อยู่ให้รอดแล้วกัน ไม่พอก็กูไม่ให้ละ <laughs> เรียบร้อย ปุ๊บ อันนั้นแน่นี่ปลดล็อก achievement โอ้โหเราทำที่ตัดขนแกะได้นะครับแล้วก็ อันนี้คืออะไร stick สองอันมันทำอะไรได้ตะเกียบเหรอ ตะเกียบเป็น stick อะ คือทำไมมันต้องเป็นไอคอนมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงทำโล่ได้ที่ขุดก็จำเป็นแต่โล่กูก็จำเป็น แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมกูจะเลือกอะไรได้ไหมเนี่ยอ่าผมว่าเราต้องต้องต้องทำที่ขุดก่อนวะท่าเงี้ยจะได้ไปขุดเหล็กมาเยอะๆแล้วเราก็จะรวยรวยและรวย คือถ้าผมเจอหมู่บ้านนะมันจะดีมากเลยเว้ยเพราะว่าเราจะสามารถตี iron golem ได้นะคือจุดฟาร์มเหล็กดีๆนี่เอง นะแต่ตอนนี้เราก็ได้ที่ขุดเหล็กมาแล้ว นะ ถามว่ากูจะขุดไหม ไม่กูใช้ที่ขุดนี่เหมือนเดิม <laughs> เราทำรั้วสัตว์อีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ อี พี ต่อไปเราก็จะไปหาสัตว์มาเพิ่มอย่างเดียว ใช่ไหม ใช่ โอเค เรามีรั้วเจ็ด เจ็ดอัน เราต้องการประตู ใช่ ประตู แล้ว แล้วไอ้สติ๊กกู โอ้โห อะไรเนี่ย วันนี้มันดูมึนๆยังไงไม่รู้ คือถ้าวันนี้ผมดูแบบ เออเออมึนๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ เอ้า เอ้ย กูผิดสูตรดิวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว กูผิดสูตร อ๋อ นี่ มันประตูมันต้องอย่างนี้นี่ แล้วสติ๊ก เออ นี่ เออ อันเดียวพอ แล้วก็ แล้วก็ โอเคครับ โอเคครับ ไอ้สติ๊กเอาให้หมด ไป ไม้เราหาใหม่ได้ ไม่ต้องห่วง นี่คือคอกไก่ งั้นคอกพวกวัว เราไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ คือต้องทำกว้างๆเลยแหละ เพราะว่าผมว่าจะใช้ร่วมกันกับแกะว่ะ จะได้ไม่ต้องทำเยอะ จะพอไหม ไม่พอเว้ย ขยับลงมาก็ได้ครับ กูโดนด่าเลยถ้าเงี้ย นี่ โอ้โห หลบอยู่สองอันนะครับผม แล้วก็อันนี้ภาพเขาให้ เรียบร้อย เราว่า ผมว่าน่าจะได้แค่เหมือนเดิมอ่ะ อืม เราขุดอันนี้ก่อน นะฮะ ทำเป็นช่องทางเข้าไป ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ คือมันอาจจะดูมึนๆดูสั้นๆ หรืออะไรก็ตามนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็นะ ยังไง Minecraft ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ระบบชุมชนของเราเปิดแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ เพราะเดี๋ยวเผื่อผมแจ้งข่าวอะไรอะไรอย่างนี้ ก็สามารถดูได้นะครับผม เพราะว่าผมมีแผนที่ว่าในอนาคตผมอาจจะทำเป็น Minecraft Mod เพิ่มด้วย เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเลือกว่าอยากให้ผมทำแบบไหนนะครับผม ก็สำหรับนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เราทำรั้ว ไม่ใช่รั้วสิ คอก เออ เราทำคอกเสร็จแล้วนะครับ สองคอก แต่มีสัตว์เข้ามาแค่ <laughs> หนึ่ง <laughs> ก็อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จปะวะ เออ นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย จ้า จะมืดอีกแล้วเหรอวะ ไปนอนก่อนละ